สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คอัครวัตรวัชระไพบูลย์ครับ
ผมโอ้ธงชัยคำวิเศษครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรพาลุยทาง
เกษตรพาลุย
K-Station สถานีเกษตร รู้เพื่อรวยครับ
รายการของเรานะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปลุยทุกที่ทุกแห่งนะครับ ที่มีการทำเกษตรกรรมของเกษตรกรตัวจริงกันเลยครับ
ครับ และหากท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เราไปลุยที่ไหนนะครับ ติดต่อมาได้ทางไหนครับคุณโอ้
ไม่ยากเลยครับคุณแจ็คเพียงแค่โทรศัพท์มาทางหมายเลข 029677017 ครับ หรือว่าส่งอีเมลมาทางอีเมล news at kstation tv ครับ
ครับ หรือส่งข้อความมาที่ 4689110 ครับ
และเดี๋ยวนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูความเสียหายของแปลงนาของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวกันนะครับ
ครับ
ว่าได้รับความเสียหายจากเจ้าเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ มากมายยังไงบ้าง
ครับรวมถึงไปหาวิธีป้องกันจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลกันด้วยครับ
ครับและปัญหาแบบนี้นะครับเกษตรพาลุยของเรารอช้าไม่ได้ครับปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรเราต้องไปลุยกันถึงที่ครับ
ครับ ใช่ครับ ครับไปกันเลยดีกว่าครับ
เกษตรพาลุย
เกษตรพาลุย
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงแปลงนาของเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วครับ
จากการประเมินด้วยสายตาแล้วเราจะเห็นความเสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ครับ และเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเกษตรกรที่ปลูกนาในแปลงแปลงนี้กันครับว่าเขาได้รับผลกระทบจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมากน้อยเพียงใดไปเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับขวัญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขวัญปลูกข้าวที่นี่มานานหรือยังครับ
ก็ปลูกตรงนี้อยู่ประมาณสามสิบกว่าปีเลย
อืมและส่วนใหญ่เนี่ยปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
ส่วนมากก็จะหอมปทุม
ครับ
หอมปทุมพิษณุโลกสองนะครับมาปีที่แล้วทำพิษณุโลกนะครับ ข้าวก็ออกรวงแล้วไม่ก้ม
ครับ
ครับ
นะครับ ปีนี้เราก็ได้หันมาทำว่าหอมปทุม
ครับ
หรือว่าพันธุ์อื่นๆเนี่ยจะได้ผลผลิตที่ดี
ครับ
ครับ
นะครับ ก็มาเมื่อเดือนที่แล้ว เราก็พี่น้องเกษตรกรก็ได้รับความเดือดร้อนประสบปัญหานะครับ
อืม
ท่านจะเห็นว่าข้าวนะครับ จังหวะที่ว่าเพี้ยไม่ได้ลง
ครับ
นะครับครับเพี้ยไม่ได้ลงนะครับ
อ๋อครับ
ท่านจะเห็นว่าข้าวยังยังเขียวยังสวยอยู่ข้าวนี่ประมาณสามเดือนครึ่งนะครับสามเดือนครึ่ง
ครับ สามเดือนครึ่ง อันนี้คือสภาพปกติใช่ไหมครับในการเจริญเติบโต
สามเดือนครึ่ง สภาพปกติอ่าปกติสามเดือนครึ่งของปทุมในสามเดือนครึ่งจะออกรวงนะครับเพราะข้าวมันจะเกี่ยวได้ประมาณสี่เดือนเศษ
อ๋อ อืม ที่นี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่ขวัญเองอะครับ
ประมาณสี่สิบกว่าไร่ครับ
ปลูกพันธุ์ไหนกี่ไร่เอ่ยครับ
เอ่อหอมปทุมครับ หอมปทุม
หอมปทุมทั้งหมดเลยฮะทั้งหมดเลย
ครับหอมปทุมทั้งหมดครับ
ครับ ทางรายการก็ได้มีรับเรื่องแจ้งมาจากเกษตรกรบอกว่าที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยครับมีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเยอะเลยที่พี่ขวัญได้รับความเสียหายตรงนี้เยอะไหมครับ
แล้วผมได้เสียหายประมาณ 40กว่าไร่จากเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสภาพตัวนี้เนี่ยข้าวเนี่ยมันก็จะยืนต้นตายหมดแล้วนะครับ
อื สภาพที่เห็นเหลืองๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเข้ามาแรกๆครับ
อ่า
ผมนึกว่ามีการเผาตอซังหรือว่ามีการไถกลบเพื่ออะไรสักอย่างของเกษตรกรครับ แต่อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเองใช่ไหมฮะ
เพี้ย เพี้ยกินแห้งหมดแล้ว
เพี้ยกินแห้ง
อันนี้คือสภาพของเพลี้ยกินนะครับ
เพี้ยกินแห้งหมดเลยครับ
อ๋อลักษณะการกินของเพลี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
มันจะกินน้ำเลี้ยงแล้วข้าวจะยืนต้นตาย
ครับ
นะครับ ก็เป็นฟางหมดเลยนะครับ เป็นฟางหมดเลยจะเห็นอย่างเงี้ย มันต้นเปื่อยหมดเลยครับหยิบอะไรมาเปื่อยหมดเลยนะครับ มันจะเปื่อยนะครับ มันจะเปื่อยไปเลยนะครับ มันไม่มีเมล็ดข้าวเต่งเลยนะครับ
ครับ
มันจะเป็นรีบหมดเลยนะครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ อันนี้หนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ เพี้ยกระโดดกินเหมือนกับเราตัดข้าวทิ้งแล้วข้าวมันแห้งตายเองนะฮะ
ตัดข้าวทิ้งแห้งตายไปเองเลย
โอ้โห แล้วลักษณะการกินถึงจนเกิดความเสียหายแบบนี้ครับ มันเริ่มกินตั้งแต่ตอนไหนอะ
ก็ประมาณต้นเดือน ต้นเดือนมีนา
อันนี้คือมันกินอย่างนี้ยครับ กินตั้งแต่ใช้เวลากี่วันมันถึงกินแห้งแบบนี้ตายอะครับ
อ่า ก็จริง ๆ แล้วประมาณสักสิบกว่าวันก็ตายแล้ว
กว่าวัน ครับแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เรานำไปทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
อืม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ครับ
จุดไฟอย่างเดียวครับจุดไฟ
อ๋อ จุดไฟอย่างเดียว
พอหลังจากเพี้ยกินพี่ขวัญก็ต้องเผาทั้งแปลงเลย
ก็ต้องเผาทั้งแปลง
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้
แปลงขนาดนี้ครับกว้างขวางมาก ต้องเผาหมดเนี่ยฮะ
ก็ต้องเผานะครับถ้ามันไม่เผามันก็เชื้อมันก็จะมีอีก มันจะมีเชื้อของ
ครับ
เอ่อเชื้อของเพี้ยกระโดด
จากการที่พี่ขวัญประสบปัญหาเหล่านี้แล้วพี่ขวัญมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงครับ
แก้ไขมาตลอด ทีนี้มันระบาดรุนแรงรุ่นนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
พอระบาดรุนแรงแล้วมันเอาไม่อยู่นะครับมันเอาไม่อยู่มันก็ต้องยอมอ่ะ
ครับ
เกษตรกรทุกคนไม่อยากเจอประสบวันแบบนี้หรอก
ครับ
พี่ขวัญบอกว่าเจ้าวายร้ายเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล สร้างความปวดหัว เครียดเสียใจทุกอย่างครับ มันมาพร้อมเรื่องแย่ๆ เพราะอากาศที่แปรปรวน และในเวลาเพียงไม่กี่วัน ซึ่งมันจะค่อยๆ ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นข้าว ใบ รวงข้าวตามลำดับ จนแห้งตายทั้งทุ่งครับ เจ้าเพลี้ยเนี่ยมันโหดจริง ๆ แต่ยังไงพี่ขวัญก็ต้องสู้ต่อไปครับ และฝากบอกไปยังเพื่อนๆเกษตรกรทั่วไทยว่า ชีวิตต้องสู้ต่อไป แม้ไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่ ขนาดปีนี้ปลูกข้าว 40 ไร่ได้แค่ 7 ตัน ก็ยังต้องสู้ครับ
นาแปลงนี้ครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นนาที่อยู่ข้างๆ กับนาที่โดนเพลี้ยกระโดดกินจนแห้งตายไปครับ
ครับครับ
แล้วนาแปลงนี้เห็นพี่ขวัญบอกว่ากำลังโดนเพลี้ยกระโดดเข้ามาแทรกซึมค่อย ๆทำลายเหมือนกัน
ค่อยๆทำลายเหมือนกันอีกอีกประมาณสักอีกสิบประวันก็คงจะตายหมด
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็คือปล่อยปล่อยปล่อยทิ้งหรือว่ายังเก็บเกี่ยว
สิบกว่าวันเองเหรอ
เพราะว่ามันคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะมันกินน้ำเลี้ยงอย่างนี้เพี้ยระบาดขนาดนี้ก็คือว่ามันก็เดียวก็มันก็ต้องตายไปเอง
ผลผลิตได้อยู่ฮะ อันนี้ที่ไม่ปล่อยน้ำเข้ามาก็คือว่าปล่อยให้แห้งตายไปเลยฮะ
ปล่อยแห้งตายไปเลย
ปล่อยแห้งตายไปเลยได้เผา
อ๋อลักษณะของการกินของมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันจะกินจะโคนต้นนะครับ
ครับ
กินโคนต้นกินน้ำเลี้ยง พอพอกินน้ำเลี้ยงเสร็จ มันก็จะขึ้นกินยอดเลย
อืมข้าวก็
อ๋อครับ
พี่แก
จะแห้งไปเรื่อยๆ
ข้าวก็จะแห้งตายไปเรื่อยๆ
อืม อันนี้ที่พี่ที่พี่เอามาให้ดูอยู่
อืม
นี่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 
อันนี้เป็นลักษณะของตัวเพี้ยฮะ
ตัวเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
โอ้โห อันนี้คือตายแล้วฮะ
ยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายเออ
โหยังดิ้นอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
บี้ใบบี้หางมันนะ
อันนี้คือบินไม่ได้นะตัวลักษณะเป็นตัวแบบใกล้ใกล้ใกล้จะแก่นะฮะ
นี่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  นี่นี่นี่ก็ตัวตัวใกล้วางไข่
อ๋อ
ท้องจะปิเลยนะ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับ
อาจจะเห็นว่าท้องจะจะปิเลยเนี่ย
อืม
นี่วางไข่
อ้วนมากเลยนะฮะ
อ้วนอ้วน
โอ้โห คุณแจ็คครับ
อ่า
ลองดู
ครับ
นี่นี่
ฮะ
ตัวอ้วนนะตูดเบ้อเร่อเลย
ใช่ครับ
พร้อมจะจะปล่อยไข่ในนาข้าว
ครับแล้วอย่างนี้เราไม่มีวิธีป้องกันพวกมันเลยเหรอครับ
อืม
มันเราก็ได้ถามทุกทุกวิถีทางนะครับใช้สารบิเวเรียนะครับ ใช้ยาฆ่าแมลงที่แรงๆนะครับ ลองระบาดรุนแรงในนี้มันมันไม่อยู่
ครับ
ถ้าหากว่าพวกนี้มันจะป้องกันป้องกันแล้วก็คุมตั้งแต่แรกๆอะอยู่
อ๋อ ครับ
แต่ทีนี้ว่ามันมาซะจนเต็มที่แล้ว
ครับ
มันก็ทำให้คุมยากนะครับ
อ๋อ
ครับ
คุมยาก
อ๋อ
อันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือว่าระบาดหนักเลยนะตอนนี้
อ่าระบาดระบาด
ระบาดหนัก
ครับ
ระบาด
มันลักษณะของมันจะอยู่ตามอ่าโคนต้นอย่างเงี้ยฮะ
โคนต้นโคนต้น
อืมพี่ขวัญ
พอกลางวันเนี่ยกลางวันจะอยู่โคนต้นมันมันจะล่ม
ครับ ครับ
พอเย็นเนี่ยจะขึ้นใบเลยขึ้นเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อ๋อครับ
เออพี่ขวัญลองแหวกให้ดูหน่อยว่ามันอยู่ยังไงบ้าง
นี่นี่นี่ นี่โดดโดดดีไปแล้วนี่นี่เห็นไหมตัวมันจะดำใช่ไหมนี่นี่นี่เอาตัวมันจะดำเนี่ย
อืมลักษณะก็จะกลางวันก็คือว่าจะชอบอยู่ตามโคนต้นเพราะว่ามันมีร่มมีความเย็น
อ่า อยู่อยู่โคนต้น มันล่มมันล่ม
ครับแล้วนอกจากต้นข้าวแล้วมันมีมีต้นต้นไม้ชนิดอื่นที่มีโดนพวกมันกินด้วยไหมฮะ
อืม
เพียสามารถจะกินข้าวอย่างเดียว
กินข้าวอย่างเดียวเหรอฮะ
กินข้าวอย่างเดียว
อืม ครับ
อาหารของเขาคือข้าว
อ๋อครับ
เวลาปกติก่อนที่เพี้ยเข้ามาได้เข้ามาดูบ่อยไหมฮะ
ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเลยดีกว่า
อืม ก่อน
นาเนี่ยมันมันพลาดไม่ได้ต้องดูเช้าดูเย็นดูเช้าดูเย็น
เพื่อที่จะดูศัตรูพืช
แต่นี้ว่าตอนที่มันมาเนี่ยมันมาก็มันมาตอนฝนตกแล้วมันลมมันแรงแล้วมันพาเพี้ยมา
อ๋อครับ ครับ
พอพอรู้ว่าเพี้ยมาเราก็รีบดำเนินการแต่ก็ยังเอาไม่ทันเพราะมันเยอะมาเยอะจัด
อืม
อืมครับ
มันมาเยอะมาก ยังเขียวๆอยู่ไม่กี่วันมันก็จะแบบนี้สภาพ
อืม
อ๋อเหลืองหมดเลยฮะ
แบบนี้แล้วก็จะมันก็จะก็เหลืองไป
ครับ
นาข้าวปกติครับท่านผู้ชมก็คือจะเป็นนาที่เขียวๆหมด แต่ว่าอันนี้เริ่มมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเข้ามากัดกินต้นข้าว จะเห็นได้ว่าบางส่วนของนาข้าวเนี่ยครับจะมีใบเหลืองๆที่ปลาย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีการโดนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเริ่มทำลาย
ตายแล้วนั่นตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
อืมอย่างด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ครับ
ความเสียหายเต็มที่เลยครับคุณแจ๊คครับ
ความเสียหายเยอะมากเลยครับ
ไอ้สิ้นเชิงนี่สิ้นเชิง
อืมอย่างนานี้ก็ฟื้นคืนไม่ได้นะ
สิ้นเชิงสิ้นเชิงไม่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 ได้ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้ว
อืม
อีกอีกไม่เกินอาทิตย์ก็แห้งตายหมดแล้วอย่างเงี้ย
ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ลองลองได้ลองเอาเชื้อราหรือว่าช่วงพวกศัตรู
ใช้ทุกอย่างแล้ว
ธรรมชาติเข้า
ใช่
ใช้ทุก
มาทำลาย
อ่า
อย่างแล้ว
ไหมฮะ
ใช้ทุกอย่างแล้ว
อย่างเช่นตัวอะไรบ้างฮะ
ส่วนมากก็เชื้อราบิวเรียคุม
ครับ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงที่แพงๆ
ครับ
นะครับไม่ว่าสตาร์เกิลเอคาร่าหรือว่ายาฆ่าเพลี้ยอย่างรุนแรง
อ๋อครับ
พอเพลี้ยเริ่มระบาดเนี่ยครับ ก็เริ่มมีการใช้ยาฆ่าแมลง
ใช้หนักเลย
เพราะว่ามันป้องกันไม่ได้จริง
สองวันสามวันใช้ สองวันสามวันใช้
โอ้
ๆ อย่างได้ข่าวมาว่าพี่ขวัญเองเนี่ยครับบางทีเพลี้ยระเพลี้ยกระโดดระบาดหนักๆเนี่ยชาวบ้านในละแวกพื้นที่เดียวกันเนี่ยครับก็มีการใช้สารเคมีทั้งเช้าทั้งเย็น
ใช้เช้าใช้เช้าใช้เย็นเลยเลย
โอ้เช้าเย็นเลยเหรอฮะ
อืมใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนเช้าเนี่ยเราจะใช้ไอตัวเข็นน้ำมัน
ครับ
หยด
ครับ
นะครับซื้อยาหยด
ครับ
นะครับ ยาหยดก็ประกอบด้วยน้ำมันโซล่าน้ำมันเครื่อง
อืม
แล้วก็สารเอนโด
ครับ
เป็นยาที่ห้ามขายท้องตลาดด้วยซ้ำ
โอ้โห
อ๋อ โห
นะครับ เป็นสารเอนโดนะครับแล้วก็
เป็นเป็นสารที่ตก
แล้วก็ใช้ไบก้อนที่ฉีดยุงเนี่ยเป็นกระป๋องเนี่ย
โอ้โหครับ
ครับ
มาผสมให้มันจะแล้วก็ผสมน้ำมันเบนซิน เข็นไปในนาเนี่ยมันจะวิ่งนะครับ มันจะวิ่งยาจะวิ่งไปนะครับพอวิ่งพอเย็นๆเนี่ยเพลี้ยขึ้น
อืม ครับ
อพออากาศร้อน พอยามัน
เริ่ม
บรรทุ
ระเหย
เริ่มหมด
ใต้ล่าง
อ่าระเหยออกมา
ครับ
แล้วระเหยใต้ล่าง เพลี้ยขึ้นอยู่บนยอดเราก็ฉีดยาซ้ำอีก
อืม ครับ
อ๋อเรียก
เรียกได้ว่าใช้ทั้งเช้าทั้งเย็น
ใช้
ใช้ทั้งเช้า
ก็ไม่
เช้าเย็น
ทั้งเย็น
หายนะ
เช้าเย็นก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
โอ้โห
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ ถ้าทำอย่างนั้น
ค่าใช้จ่ายช่วงหลังเนี่ยแปดสิบไร่หมดไปอีกแสนกว่าบาทนะครับ
โอ้โห
แสนกว่าบาท เพราะว่าอีกแปลงที่เห็นที่ตายเนี่ยใช้ไปสี่เที่ยว
อืม
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็ใช้ประมาณเจ็ดเที่ยวนะครับก็ตายเหมือนกัน
อืม อย่างแปลงที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันเริ่มระบาดมาจากส่วนส่วนไหนของนาครับ
จากลุ่มๆก่อน จากที่ลุ่มๆลุ่มๆลุ่มๆมันก็ขึ้นไปเรื่อยไปเลย
จากยังไงครับ ก็คือจากขอบขอบจากริมริมอะฮะ
อ่าอ่า จากที่งามๆมากๆ
อืม
เพราะว่าเพี้ยมันจะไปที่งามๆมากๆก่อน
ครับ
แล้วมันก็ขยายแผ่ไปวงฟ้างไปเลยหนักๆเข้า ทีแรกก็มีแค่ประมาณสักสองงานสามงาน
ครับ
หนักๆก็ไปสามไร่ห้าไร่ยี่สิบไร่สี่สิบไร่หมดเลย
อืม แล้วที่เห็นอยู่ลิบลิบตานะฮะ
นั่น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 
อ่าอันนั้นคือยังปล่อยทิ้งหรือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ
เฮ้ยนู่นก็ก็ยังยังอยู่ได้ยังอยู่ได้
ยังอยู่ได้
อืม
มันเริ่มระบาดตั้งแต่เดือนเดือนไหนนะครับ
ก็ประมาณปลายกุมภา
ปลายกุมภามา
อ๋อ
ปลายกุมภา
เรื่อย มีนา ตอนนี้เม
อ่า
เมษาแล้ว
ษาเดือนเต็ม
อ่าเดือนเต็มนะ
แล้วมีหน่วยงานไหนเข้ามาที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความร่วมมือหรือว่า
ทาง เจ้าที่เกษตรอำเภอเกษตรตำบลเขาก็ลงมา
ครับ
เอาสารบิโอเรียมาทำเอามาฉีดกันนะครับ แล้วก็ลงแปลงนาสำรวจรณรงค์
ครับ
เรื่องให้ปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วก็เอาใช้กระมังผสมน้ำ
ครับ
เอ่อผงซักฟอก แล้วก็เอาไฟไปล่อให้ให้เพี้ยมันตกตาย
อ๋อล่อให้เพียมตกตกน้ำ
แล้วก็มีบ่อปลา ก็เอาไฟไปล่อที่บ่อปลา
อ่า ให้เพียไปเล่นไฟ
ปลากินท้องแตกเลย
โอ้
บากินเพี้ยท้องแตก
เยอะมาก
ปลาเก็กินท้องแตก
เยอะมากโอ้โห
โอ้โห
เอาแฟบเนี่ยก็ใส่กระมังตีน้ำแล้วเอาไปเนี่ย แค่ครึ่งคืนนะเต็มกระมังเลยนะ
โอ้โห
ครับ
อาชีพของเกษตรกร หรือว่าชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ครับ
ทุกคนไม่รู้วันตายทำกินก็หวังได้กิน
ครับ
นะครับ หวังพึ่งพารัฐบาล เรื่องปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำหรือว่าที่เราเคยไปเรียกร้องกันต่าง ๆ นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องศัตรูพืช ทุกคนก็อยากทำกินก็อยากได้ได้กิน เพื่อช่วยเหลือครอบครัว
อืม
บางคนมีหนี้มีสินนะครับ
ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่ขวัญช่วยเอ่อ
ฝากอะไรถึงกับเกษตรกร
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างที่ประสบปัญหาเหมือนกับพี่ขวัญเนี่ยครับ
ครับก็จริงๆแล้วก็ฝากผู้ชมหรือว่าเกษตรกรที่ทำไร่ทำนานะครับ คัดสรรพันธุ์ข้าวนะครับคัดพันธุ์พันธุ์ข้าวที่ต้านทานเพี้ยนะครับต้านทานเพี้ยให้มาก
ครับ
ๆเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรเลย
อืมครับผม
อย่าไปไว้วางใจเรื่องเพี้ยอีกต่อไป
เราก็ได้รู้ถึงความยากลำบากของเกษตรกรแล้วนะครับ ว่าการปลูกข้าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว แล้วเวลาที่มีพวกแมลงศัตรูพืชมาระบาดในนาข้าวโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยครับเรียกได้ว่าสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรอย่างมหาศาลเลยครับ
ครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปคุยกับอ่าเกษตรอำเภอกันครับถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลว่าจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
ครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับ
ไปกันเลยครับ
สำหรับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพร้อมพูดคุยกับเกษตรอำเภออำเภอสามวาครับ จะมาเปิดใจเล่าให้สองหนุ่มเกษตรพาลุยของเราฟังว่า เพลียมากมายขนาดไหน และแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น แต่รับรองว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ชมแน่นอน